ตัวท็อปเข้ามาเพิ่มหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.5G ตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินค่ะบอดี้สีขาว ปี 2020 นะคะมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะกับเก๋งซีดานสุดหรูมาพร้อมตัวเบนซินนะคะบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ขายดีมากๆ และที่สำคัญขาดตลาดแล้วกับสีขาวนะคะหายากมากเลย วันนี้นุชจัดมาให้ดูอีกแล้ว 1 คันนะคะภายในภายนอกเดิมโรงงานออปชั่นมีมาให้แบบครบๆนะคะใครที่มองหาอยู่บอกเลยอย่าพลาดในคลิปเต็มค่ะเดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคัน ไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะนุชมีรถมาอัปเดตนะคะ ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่า สีขาวมุกหายากมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินแล้วเรียบร้อย Toyota Camry 2.5G นะคะมาในปี 2020 กับบอดี้สีขาวนะคะมาในสภาพแบบสวยๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยคันนี้นะใครมองหาอยู่บอกเลยว่าอย่าพลาดในคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคันบอดี้ต่างๆนะคะ สวยเดิมแน่นอน และคันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะว่ายังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะเพิ่งรับเข้าร้านมาถึงร้านเลยนะ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเลยนะคะ แค่ล้างแค่น้ำเปล่าแค่นั้นเลยนะคุณลูกค้านำมาให้ดูกันก่อนเลยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันนะคะว่าคันนี้สมบูรณ์เดิมแท้แค่ไหนบ้างมีตรงไหนต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมในคลิปนี้เลยรายละเอียดด้านหน้าตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้แล้วนะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้ สีขาวมุกสวยเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบรอยขีดขูดนิดนึงนะคะ อยากได้สีเดิมคันนี้แทบไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันด้วยนะเหลี่ยมสันรอบคันสภาพสวยรอยฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลย เหลี่ยมสันคมกริบเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนี่เลยโป่งซุ้มล้อนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะนี่นะคะ ไม่มีร่องรอยการโดนชนมาแน่นอนนะคะ ได้แม็กหล่อๆแบบนี้แม็กลายสปอร์ตมาให้แล้วขอบ 18 นะคะ ดอกยางได้ยางปี 23 มาแล้วทั้ง 4 เส้นนะคะสำหรับตัวดอกยางเดี๋ยวนุชดูแลให้ใหม่วันปล่อยรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวบอดี้โครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ รอยต่อเรียบเนียนเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์ด้วย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วค่ะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วยนะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ ประตูไม่มีผิดเพี้ยนเลยตัวสีอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้ม มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีโครเมียมกระจกรอบคัน part เดิมจากโตโยต้าเลย เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมจอกลางกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมคอนโซลกลางลายไม้อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเบรกมือไฟฟ้าโหมดสปอร์ตต่างๆ มีมาให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานค่ะพี่ๆขาตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยเกรียนกริปเดิมโรงงานเลยนะคะ ค่อนข้างเนียบเลยคันนี้สภาพเข้ามาคือสวยมาก และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ ตัวน็อตเมคอาร์คนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำเลยแผงประตูก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ตัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าภายในภายนอกบอดี้เดิมโรงงานรอบคัน เสาบีด้านข้างค่ะน็อตเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานด้วยนะคะ แผ่นเพจนะคะ นี่เลยแผ่นเพจสีดำวันเดือนปีผลิตเช็คได้เลยนะคะ ตัวเครื่องตัวถังเช็คได้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่สภาพสวย หลังคาคันนี้มาพร้อมหลังคาสลูปมาให้แล้วนะคะ เปิดปิดแบบระบบไฟฟ้ามาให้ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ บอกกันเลยว่าสีขาวตอนนี้นะคะ ต้องรอออเดอร์นานมากๆเลยนะคะ วันนี้นุชจัดมาให้ดู 1 คันแล้วนะคะ ปี 20 เลยราคา 799,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงเนาะอะ นี่นะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สวยเนียนเดิมเลย มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วเพิ่มเติมนะคะ ตัวเบาะตึงเป๊ะเลย ไม่มีรอยย่นเลยนะคะ เบาะเดิมๆโรงงาน แล้วก็ซอกประตูค่ะ โครงสร้างต่างๆ เมคองเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมค่ะ แผงประตูนะคะ มาพร้อมม่านด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้สภาพสวยเช่นเดียวกันเหลี่ยมสันรอบคันสวยเนียนเดิมค่ะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยแตกร้าวมาแน่นอนนะคะมาพร้อมโลโก้ 2.5G อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานด้วย สีรอบคันนะคะ สวยเนียนแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีช้ำกระจกด้านหลังรอบคันนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วย ใครมองหาอยู่นะคะ กับเก๋งซีดานสุดหรูนะคะ เป็นตัวเบนซินนะวันนี้นุชจัดมาให้ดู 1 คันเลยนะคะ สวยมากคันนี้ไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดฝาท้ายด้านหลังเปิดประตูขึ้นมาห้องเก็บสัมภาระค่ะนี่เลย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมช่องหน้าต่างเล็กนะคะ เพื่อยื่นมือหยิบของด้านหลังโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนะคะคันนี้มีมาให้แล้ว ในส่วนของรายละเอียดเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ มีมาให้ครบเลยยางอะไหล่ก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับรุ่นนี้มีมาให้ครบไม่ต้องแบบว่าไปหาใส่เองนะคะ เรามีบริการใส่ให้ครบถ้วนจากโรงงานนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานคันนี้มีมาให้ด้วยนะนุชดูให้แล้วนะคะ มีคู่มือการใช้งานด้วยสีรอบคันสวยเนียนเลยค่ะคุณลูกค้า แทบจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดเรื่องสีเลยนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันก็ปา part เดิมนะคะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียม ภายในภายนอกนะคะ สวยเนียนกริบแบบนี้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยเบาะเดิมๆโรงงาน ซอกประตูค่ะตัวน็อตเมคอาร์คนะคะอยู่สภาพเดิมค่ะน็อตไม่มีร่องรอยการแกะไขเลย แผงประตูด้านหลังค่ะนี่นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้แล้วเรียบร้อยเรียบสัน นะคะสวยเนียน กระจกรอบคัน part เดิมค่ะ ภายในภายนอกไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็เสาบีทั้งสองข้างนะคะน็อตเดิมๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะน็อตเดิมสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็นี่เลยนะคะน็อตทั้งบนและล่างอยู่สภาพเดิมแบบนี้ ภายในภายนอกไม่มีตำหนิค่ะคันนี้สวยมากเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ด้านในนิดนึงเนาะอ่ะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็น พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ มีมาให้แบบนี้นะคะ หุ้มหนังอยู่สภาพสวยเลย นี่นะคะ แล้วก็ โลโก้นะคะโตโยต้าอยู่สภาพสวย cruise control มีมาให้ที่ล็อกความเร็วนะคะ ก็มีมาให้เหมือนกันนะ แล้วก็ไมล์ใช้งาน 160,000 กิโลนะคะ เป็นรถหน่วยงานถือว่าเยอะไหมนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ แล้วก็บอกกันเลยว่าคุณภาพเนี่ยสวยน่าใช้แน่นอน มาพร้อมจอกลางนะคะ คันนี้มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ แอร์ออโต้นะคะ Wireless Charge ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ที่เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้โหมดสปอร์ตต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนเลย ที่วางแก้วอยู่สภาพสวยเดิมเลย ภายในภายนอกไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลอยู่สภาพเนียนกริบแบบนี้ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ 2.5G สเปคนี้เข้ามาค่อนข้างยากเลยนะ แต่วันนี้นุชมีมาให้แล้วนะพี่ๆ FC ที่ดูอยู่นะคะ สามารถจองรถเข้ามาก่อนได้เลยนะ มาดูรถจริง ไม่ถูกใจยินดีคืนเงิน แต่เชื่อเหอะว่าคันนี้สภาพใหม่กริบแน่นอนค่ะคุณลูกค้านะมีในส่วนของนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ จากโรงงานมีมาให้ครบแน่นอนนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ มีมาให้ครบเลยเดี๋ยวขออนุญาตพาดูนิดนึง นี่นะคะ คู่มือการใช้งานมีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้มาให้ด้วยจากโรงงาน มีมาให้ครบแบบนี้นะคะรถต้องบอกเลยว่า เขาดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะคะ อุปกรณ์จากโรงงานต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะคันนี้มาพร้อมที่เซฟเบาะนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยภายในภายนอก สภาพสวยกระจกรอบคันนะคะ part เดิมจากโรงงานแล้วนะคะแล้วก็เหลี่ยมสันด้านข้างตัวสีไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้ม มีตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะโป่งซุ้มล้อสภาพสวยไฟหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวมา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สภาพใสกริ้งเลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วจากโรงงานด้วยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ คันนี้นุชคัดมาให้แล้ว สวยคุ้มประหยัดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องค่ะ ว่าสภาพยังอยู่สวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ บอกเลยว่าอยู่สภาพที่สมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน4สูบนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างเนียบเลยคุณลูกค้าน็อตแต่ละจุดนะคะ body ต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะหรือว่าริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ให้เห็นเลยนะคะคานหน้าต่างๆนะน็อตยึดฝากระโปรงนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้ฝากระโปรงเดิมเมคอาร์คแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์มีติดตั้งมาให้เห็นจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะนี่เลย บอกได้เลยว่าเราคัดรถมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคุณภาพเกรด A นะคะรถมือ 2 คุณภาพเกรด A หรือมองหาแคมรี่มือ 2 นะคะไว้ใช้งานสัก 1 คันนะคะ อยากได้ความเชื่อมั่นนะคะหรือว่าอยากได้ body โครงสร้างเดิมนะ สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ มีการตรวจรถให้ด้วย 274 รายการนะคะ จากบริษัทด้านนอกออกมาตรวจให้บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะคันนี้ 799,000 บาท รถปี 2020 นะคะ แล้วก็ใช้งานมาแค่มือเดียวรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยสีขาวมุกสีหายากเลยพี่ ถ้าใครต้องการสีขาวมุกตอนนี้ต้องออเดอร์เท่านั้นนะคะวันนี้นุชจัดมาให้แหละนะเข้ามาดูรถเลยที่บริษัทของเราเปิดทำการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะแคมรี่มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ